ยาสีฟันของเขาอะค่ะมันจะเป็นกลิ่นแบบว่าองุ่นเคียวโฮซึ่งมันมีความหอมมากเหมือนขนมเด็ก เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเป็นความแปลกใหม่แล้วเราไม่เคยใช้ยาสีฟันที่มีกลิ่นหอมแล้วรู้สึกอ่อนโยนขนาดนี้ แล้วก็ชอบอีกอย่างหนึ่งคือยาสีฟันเขาเป็นเนื้อเจล พอแปรงเข้าไปเนี่ยรู้สึกว่าไม่กัดปากเลยค่ะ อันนี้คือชอบมาก และอย่างที่สองที่ชอบต่อมาก็คือ เบลไม่มีกลิ่นปากเลย คือตื่นเช้ามาปุ๊บรู้สึกทำไม เฮ้ย มันยังสดชื่นอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ชอบอย่างอย่างต่อมาคือพวกคราบหินปูนนะคะติดติดฟันเราน้อยลงเพราะว่าเบลเป็นคนทานทานเก่งมาก <laughs> ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นความรู้สึกส่วนตัวที่ทำให้ติดใจแล้วก็ต้องใช้จนหมดหลอดค่ะ
หนูเป็นคนจัดฟันค่ะ ก็จะมีใช่เสียความมั่นใจนิดนึงเหมือนว่ามีกลิ่นปากติดตัวตลอดเวลาหรือเปล่าจนบางทีเนี่ยเราก็ไม่ค่อยอยากพูดกับใครใกล้ๆเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าวันนั้นได้
ปากเลย คือตื่นเช้ามาปุ๊บรู้สึกทำไม เฮ้ย มันยังสดชื่นอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ชอบอย่างอย่างต่อมาคือพวกคราบหินปูนนะคะติดติดฟันเราน้อยลงเพราะว่าเบลเป็นคนทานทานเก่งมาก <laughs> ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นความรู้สึกส่วนตัวที่ทำให้ติดใจแล้วก็ต้องใช้จนหมดหลอดค่ะ
หนูเป็นคนจัดฟันค่ะ ก็จะมีใช่เสียความมั่นใจนิดนึงเหมือนว่ามีกลิ่นปากติดตัวตลอดเวลาหรือเปล่าจนบางทีเนี่ยเราก็ไม่ค่อยอยากพูดกับใครใกล้ๆเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าวันนั้นได้แปรงไปเนี่ยก็รู้สึกสดชื่นเพราะว่าเราเพิ่งทานข้าวกลางวันมาด้วย เออแล้วมันก็อ่อนโยนนะคะ ปกติเวลาที่เราใช้ยาสีฟันที่รสชาติมันแรงเนี่ยเราจะไม่อยากแปรงฟันบ่อย เพราะว่าถ้าแปรงบ่อยเราจะรู้สึกเหมือนมันกัด มันกัดปาก มันกัดฟันเรา แต่ว่าอันเนี้ยนะคะคืออ่อนโยนมากแล้วก็ให้ความสดชื่นหลังจากเวลากลางวันด้วยจริงๆอ่ะอยากจะบอกว่าเป็น trick นะ ถ้าใครแบบเบื่อเบื่อนะคะ หรือรู้สึกเหนื่อยระหว่างวันอ่ะ การแปรงฟันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ fresh แล้วก็ชาร์จพลังให้เราได้ดีมากๆในช่วงที่แบบทำงาน